ได้ไหมคุณบุ๋ม
เป็นใคร มา
โอเคไหมอ่ะ
โอเค
ไปเก็บ
สวยสะบัด นี่ ผมที่พี่จุ๋มม้วนดู
เออ perfect
ว้า
<laughs>
อุ้ยโทษอ่ะ
แล้วม้วนสวยกว่าฉันอีกงงปะฉันยังม้วนผมไม่เป็นรอนแบบฟูอย่างนี้เลยอะดูดิ
ตัวแม่ก็แคร์ได้ ลองแคร์ดู
ซองเดี๋ยวก็หายว่าตั้ง
แคร์ได้อะไรได้ เซเลบเวอร์
แต่ไม่ปีเป็ด
พี่จุ๋มตั้งใจม้วน อ้าว แล้วฉันไม่ตั้งใจม้วนเหรอ
ไม่บุ๋มบุ๋มม้วนแบบตัวแม่ก็แคร์เพื่อจะแคร์เพื่อ
คุณผมหิ้วกระเป๋าไปไหนเนี่ย
เออ นั่นดิ พี่จุ๋ม
สีดำก็เท่นะคุณบุ๋ม
ดำไหน
ชาแนล ที่เป้นะ
เป้เหรอ
เออคุณแค่ที่หูมัน
มันไม่เข้าปะ เข้าไหม
จริงเหรอ ก็เท่ๆนะ
สงสัยเราต้องซื้อชาแนลเพิ่มอีกใบละพี่จุ๋มมันเนี่ย
เหมือนพี่อ้ำก็หิ้วนะเขาก็หิ้วอย่างเนี้ย
เออ
ฮะ
ซื้อเลยวันเนี้ย
ก็เงินที่ได้วันนี้ก็คือหมดเลยอะถามจริง <laughs>
ไหนพระ
เงินเราจะไหลออกไปเป็นน้ำเกินไป
ก็เป็นเมนพี่ก็เป็น
เป็นฮะ
พี่ยังเป็นอยู่เลย
ไม่อ๋อ ยังไม่หมด เอาอันนี้พี่จุ๋มเดี๋ยวเปลี่ยนกระเป๋า เอาไปไหนดีวะเนี่ย
แก้วสีดำ
พี่จุ๋มไปบ้าน
อ๋อสีขาว
หนูว่าสวย เข้ากับชุด เนาะ เพราะว่ามีสีทองด้วย
ถ้าเจอเบอร์มงคลในงานซื้อดีกว่า
เออ
แต่เอาไปลายย้าย เอาไปย้ายนะ
เนี่ย
อ่ะ
ใช่
สับอ่ะเปลี่ยน เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนขึ้นหน่อย เก็บ เก็บ
มา
เก็บ
เขาบอกว่าผมแต่งสวย ไม่แต่งสวย
ลุคเดียวกับที่ไปรายการโตแชร์มหาชนแต่ว่าเสื้อคนละสี
คุณวันนี้ไปด้วยป่ะนี่ หรือไม่เอา
เอาเอาเอาใส่สายไปเลยก็ได้พี่จุ๋ม
ใส่ใส่ไปเลยเนาะ
เฮ้ย แล้วเราต้องใส่รองเท้าสีอะไรอ่ะ
ใส่ไง
อ้าวหนูทำผมไม่สวยแล้วว่าพี่จุ๋มทำสวยอยู่เมื่อกี้
อ่ะเราไปเธอไปทำซ้ำทำไมล่ะ
ใส่ใส่ใส่
ตรงเนี้ยข้างหน้าไง
ใบนี้การ์ดหายนะเนี่ยสีแดงเนี่ย
พี่พีไม่ไปค่ะ
เมื่อกี้เป็นช่อช่อแล้ว
อืมข้างหน้าเนี่ย
ทำไมพี่พีทไม่มา
ต้องกินข้าวที่บ้านอีก อยากให้โฆษณาโลตัสออกทีวี ไม่แต่ถ้าจะออกอ่ะถ่ายใหม่ได้ไหม หน้าแป้นเป็นจานดาวเทียมเลยอ่ะ พอไปออกอะไรกับพอไปออกวูดดี้พอไปออกแฉหน้าฉันก็ไม่ได้แป้นขนาดนั้นนะ
ใช่แต่ทำไมออกกล้องเลนอยู่ที่เลน
เออเนาะแสงสวยพี่จุ๋มตอนถ่ายหนูไม่คิดเลยนะว่าแสงจะสวยขนาดนั้นอะ
อืม คุณสวย ออร่าคุณผมผ่องอันนั้นน่ะ
เอองงมากหรือว่าบอกว่าผมหยิกวะหนูอาจจะเข้ากับผมหยิก
ทำผมสวย เออทำผมรอนผมรอนไม่ได้หยิกผมรอนแต่ว่าเป็นรอนใหญ่รอนคล้ายๆอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
แต่มันมันเออมันทิ้งทิ้งตัวข้างหน้าอย่างเงี้ย
บอกให้ใช้เลนผอมดิ
รายการวูดดี้อะ ทำแสงสวยทั้งที่แสงตอนนั้นอะคิดว่า
สวยนะ คุณว่าสวยเออ
ไม่สวยแน่ๆเลยแล้วเป็นมุมหน้าที่ไม่ใช่มุมหน้าปกติและที่ชอบอะ
รายการที่ดีนะบอก
เนอะ ไม่น่าเชื่อ
แต่รายการแฉตอนนี้จัดไฟสวยมากมีไฟสาดหน้าออกมาตรงคนดู
ก่อนหน้านี้ก็ไฟไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ
นะจัดไฟสวยมาก
แต่รอบนี้รู้สึกไฟสวยอยู่ยกเว้นขาแม่เขาจัดไฟยังไงขาแม่เป็นงั้นอะ
ก็แม่พ่อเกิน
พี่จุ๋มม้วนผมสวยว่ะ จริงๆนะพี่จุ๋ม พี่จุ๋มมีฝีมืออยู่นะเอาดีๆหนูไม่ได้ชมแบบเพราะว่าพี่จุ๋มม้วนให้แบบไอ้นี่นะแต่ว่าดูดิ
รู้เพราะว่า
เนี่ย
ถ้าเรื่องผมไม่ได้ถ้าไม่สวยผมก็
เป็นเอ็กซ์
สวยนะมันสวยเกินกว่าคนที่ม้วนไม่ถึงสิบครั้งในชีวิตอะ เขาเอาง่ายๆพูดแค่นี้ประโยคเนี้ยมันน่าจะเข้าใจง่ายกว่าว่ามันแบบมันเกินความคาดหมายไปมากๆอะ แล้วสวยกว่าฉันที่ม้วนมาทั้งชีวิตด้วยดูดิ
เหมือนม้วน
อ่ะพี่จุ๋มดูมันเป็นแบบถ้าเราหวีสางนิดนึงก็คือสวยมากนึกออกไหม
เออ ใช่ไหม
แต่พี่จุ๋ม
จริงอะเป็นเทคนิคที่มันยังไม่ได้สอนเทคนิคอะไรเลยแต่ว่ายังทำได้ขนาดเนี้ย
คิด
พรสวรรค์มากจริงๆสอนอีคิวมาชาตินึงแล้วอะ อีคิวยังไม่ได้เรื่องเลยอะ
คิวขี้เกียจ
โอ้จริง
คิวขี้เกียจ
พี่จุ๋มบอกว่าคิวขี้เกียจ
คิวขี้เกียจม้วนผม
ไม่
มากดยา ค่ะ
พยายาม ก็เลยไม่พยายาม
ต้องเอาผ้าอนามัยไปด้วยวันนี้โกยเทโยไม่คิว ออกละ
อ่ะ นี่เหมาะ
ที่สุด
เอาอะไรไปด้วยนะคุณนะสมุดธนาคารอยู่ไหนนะ
ที่สุด ผ้าอนามัยสมุดธนาคาร
ความพยายามไม่เคยทรยศใครไม่จริงทรยศได้ ลองลองดู
อันนี้นะคุณเนาะ
มันทรยศ
เอาไปหลายๆอัน
ได้
แผ่นห้าแผ่น
หอมมากว่ะชุดเนาะ
เหมาะกับชุดนี้
บางครั้งก็ทรยศเรา ทรยศได้
ใส่ไป
หอมแบบ หอมมาก
สมุดธนาคารอยู่ไหนวะ
ใช้กี่ครั้งก็หอมน่าจะอยู่ในกระเป๋าสีชมพูห
แค่นี้เนาะเอาพอแบงก่อน
ลุยป่ะ
สายคนนี้ ไปเถอะ
แล้วพี่จุ๋มมาแค่นำทางนิดนึงนะว่าหมุนข้างนี้ข้างนี้เขารู้ต่อเลยนะ เนี่ย สางหน่อยนึงก็คือสวยมากแต่กลัวมันคลายอ่ะ
ก็อาจจะดูมือมือพี่บุ๋มทุกวันไง
อ่ะดูซิว่าครบปะ
ครบ
อ่ะใส่เข้าไป โรยสยม
แล้วก็เดี๋ยวรองเท้าแตะลากแตะไปชีวิต
ไปใส่ที่นู่นเอาเนาะ ไว้ถังสะพายค่ะ ไปคุณบุ๋มหมดแล้ว
ไม่มีเก็บปลายทางเลยค่ะ
แล้วคู่ใส่นี่แหละคุณบุ๋มนะ
จบ หวีไหมสั่งหน่อยไหม
เออ
ไหนละ
มีด้วย
เอาไปตีหมาเมื่อกี้ไปไหนละ
นี่อ่ะ พี่กลัว
ทำไมพี่แค่ คะ
ได้แตก
อะไรนะ
เออ
ทำไมไม่ใส่ คะ
ทำไมไม่ใส่เลยนะ
ส้นสูง
ก็ใส่ส้นสูงไงแต่แป๊บนึงไม่ได้หรอ
ชมงามเลือด
วีนเพื่อ
โอ๊ย
แมวมามา มันหนีแบ หอมหอมว่ะ
อืม
ไม่ลืมอะไรแล้วใช่ไหม
หอมแบบหอมมากน้ำหอมอันเนี้ย
ใช่ไหม
ยืนหน้ากล้องถ่ายแบบนึงพี่จุ๋ม
แพทแพทบอกว่าวันนี้ผมโคตรสวย
คิว
ค่ะ
สามพันคน
คิวพี่เกียรติค่ะ
ใจเย็นไม่ตีกันค่ะประจำค่ะแบบนี้แหละค่ะ
ขอขออายไลเนอร์แป๊บนึง
อัน อะไรนะ
ขออายไลเนอร์
อันไหนคะ ขอได้นะคุณบุ๋ม
อายไลเนอร์อันนี้ของหมา ทาตีนมัน แล้วสรุปกูใส่กระเป๋ามันด้วย อายไลเนอร์ไม่อยู่ในนี้อ่ะ
วันนี้ วันนี้หล่อนฉีดน้ำหอมกินอะไรอ่ะ
โอ้ ขวดยาวกลิ่นคล้าย อีเซมิยาคิ มิยาชัยหอมจริงหอมสุดหอมสมานเลย
หอมมาก ที่ก็ว่าอยู่มันเหมือนดอกไม้แบบ
ไอ อ๋อเนี่ย
อารมณ์แบบดอกซากุระใจ ไอของญี่ปุ่น
แล้ว ปักหมุดอยู่ในตะกร้าค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงตอนที่ยังไม่รู้ว่ามันอ๋อ ในนี้ไม่มีแน่เลย
มีดิเมื่อกี้ใส่
ที่พี่บุ๋มปัก ขวด
หรือว่าอยู่ในกระเป๋าสีม่วงเมื่อกี้
ขวดยาวเมียหอมมาก อุ้ย
เอาอันนี้ไป เอาอันนี้มันจะเส้นใหญ่ปะวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาอันเก่าในนี้ก็ได้จุ่ม
ในนี้ก็ไม่มีว่ะคุณบุ๋ม มันมันได้ใส่ไว้แน่เลย
หัว ใครเข้าใกล้หัว
สอนร้องเพลงใหม่ได้ไหมอะคิว
หา
เงินเงินเท่านั้นที่ทำไว้ได้ everything ร้องว่าไงนะ
เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ทีม ดูดิจีสติงกูยังใส่แบรนด์นิวศิลปินตัวจริงเขาไม่ได้วัดกันที่ยอดวิว เพลง พวกกูดังมานานก่อนทำเพลง แต่พูดถึงเรื่องหาเงินกูบอกเลยว่าชัดเจน
เพลงเขาน่ารักเถอะ
จริง
ใช่ป่ะ ฟังแล้วรวยค่ะก็บอก
ก็เขาถึงเอาเป็นห้องกันไง
เฮ้ยไปแล้วงานบ่ายสองโทษทีลืม ลีลาอีกยี่สิบตลบ
ไม่มีแล้ว
ไปแล้วนะทุกคน เปลี่ยนผ้าอนามัยข้างล่างก่อนอีก
บายบาย
คิวรีบมาเด้ บ๊ายบาย